พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพลสังปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามนะครับผมเพื่อนๆในไลน์นะฮะที่ได้มีการถามเข้ามานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการ work from home นะครับคำถามในวันนี้ก็คำถามที่ว่า work from home นะครับลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในอัตราเดิมหรือไม่นะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะฮะหรือโควิด -19 นะครับ หากบริษัท ห้างร้านต่างๆนะครับต้องปิดกิจการลงชั่วคราวเพราะเหตุสุดวิสัยนะฮะเช่นต้องปิดกิจการเพราะคำสั่งของรัฐบาลนายจ้างไม่มีหน้าที่จ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างนะฮะแต่ถ้าหากเป็นการปิดกิจการของนายจ้างเนี่ยเกิดจากการตัดสินใจของนายจ้างเองนะครับ เช่นนายจ้างตัดสินใจปิดกิจการเพื่อหลีกเลี่ยงการขาดทุนนะครับ เหตุของการปิดกิจการเช่นนี้นะครับไม่ได้เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับผมนายจ้างเนี่ยจะต้องจ่ายค่าจ้างให้กับ ลูกจ้างต่อไปนะครับผมโดยจ่ายไม่น้อยกว่า 75% ของค่าจ้างที่เคยได้รับนะครับซึ่งผมก็เคยพูดประเด็นนี้เอาไว้ในคลิปก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมในกรณีที่มีการปิดสถานที่ทำงานนะครับผมและนายจ้างสั่งให้ลูกจ้างทำงานจากที่บ้านนะครับหรือที่เรียกว่า work from home นะครับจะมีความแตกต่างจากกรณีข้างต้นนะครับผมเพราะว่ากิจการเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปตามปกติเพียงแต่มีการเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานตามคำสั่งนายจ้างนะครับเพื่อไม่ให้ลูกจ้างเนี่ยต้องมารวมตัวกันในสถานประกอบการเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าลูกจ้างไม่ยินยอมให้นายจ้างลดค่าจ้าง นายจ้างจะจ่ายค่าจ้างต่ำกว่าที่ลูกจ้างเคยได้รับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย work from home เนี่ยคุณจึงมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนอยู่นะครับเว้นแต่จะไปตกลงกับนายจ้างอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ก็คือคำตอบของคำถามนะครับผมก็ยังไงก็ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ